เราเอาบรรยากาศวันนี้นะคะ Midsummer มาฝากนะคะ โอ้ยสวยมากเลยทุกคน นี่บรรยากาศ ที่ Södertälje City เมืองที่เราอยู่นะคะ ตรงนี้ก็สามารถตกปลาได้นะ ตกปลาได้แล้วก็เป็นบริเวณท่าเรือด้วยค่ะ ข้างบนที่เราไปเล่นก็เป็นบริเวณ สวนสาธารณะนะคะ เล่นสเก็ตลานสเก็ตบอร์ด แล้วก็ลานปีนเขานะคะ อยู่หลังต้นไม้นะคะ นี่ โอ้ยดีงามมากเลย อร่อยไหมคะ วันนี้หนูมาเล่นสเก็ตบอร์ดใช่ไหมคะ
ไหนสเก็ตบอร์ดเซรีน่าอยู่ไหน
ไหนสเก็ตบอร์ดเซรีน่าหนูไหน ไปเอามาสิคะลูก ไหนดูสิ ไหนขอโชว์หน่อย โชว์สเก็ตบอร์ดหน่อยค่ะ
นั่งแบบไหนทำแบบไหน
ตอนนี้นี่อยู่นี่ นั่งแบบไหนยืนยังไง
มาม่าติตามาม่าเย้ยกนิ้วโป้ง
ยืนนิ้วโป้ง
เย้
<laughs> เก่งจังเลยอีกทีนึงอีกทีนึง <laughs> อีกทีนึงแล้ว
อีกทีนึงยกนิ้วโป้ง
<laughs>
เช็ดเสื้อไปเลยเช็ดเสื้อไปเลย
ไม่เป็นไรกินเลยค่ะ โอ้ <laughs> อันนี้พักอยู่ในช่วงพักชั่วโมงพักกินไอศกรีมนะคะ ยำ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 
สองทุ่มครึ่งค่ะ
สองทุ่มครึ่ง เวลาตอนนี้สองทุ่มครึ่งที่สวีเดนค่ะ ว้าย ว้ายอะไรคะ อะไรนั้น
แม่กระดาษทิชชู่ให้แม่กระดาษทิชชู่ให้
อ๋อแมงอ่ะแมงแมงไม่เป็นไรอ่ะ ปิดก่อน ที่ปีนเขาแล้วก็ลานออกกำลังกายนะคะ นี่ แล้วก็ลานสเก็ตบอร์ดอยู่ตรงนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ตัวน้อยอยู่กับแม่แอน <laughs> อะไรคะ นี่ เล่นสเก็ตบอร์ดไหม นี่ เด็กๆเล่นกันค่ะ โอ้ ดีงาม นู่นลานสเก็ตบอร์ดตรงนู้น เขาเล่นสเก็ตบอร์ดกัน